สวัสดีครับพี่น้อง มันเอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้เบิ่งครับ ก็อยู่รถอยู่หยังอยู่ออกเตรียมพร้อมสิออก ข้างนอกแล้วรถครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็เอ่อสีหยางๆนะพี่น้องอยู่รถก็สิโอ้ตาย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  <laughs> หนักเลยพี่น้องบ่แม่นเบาเด้อนี่ อยู่ออกมาหนักเติบได้แล้ว เช้าก็สิถอยรถออกไว้ข้างนอกแบบนี้แหละพี่น้องเสมอภารกิจจังซี่ล่ะเสมอตอนเช้า ก็สิยากแน่ หนักแน่รถมันสิหนักจังซี่แหละ <laughs> โอ้ยกว่าสิได้พี่น้อง หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองเอ้ย <laughs> หนักแน่พี่น้อง
Three, two,
ตายตายตายหนักอีหลี
one.
กว่าสิเตรียมพร้อมกว่าสิออกขายได้โอ้ยาก ต้องถอยหน้าถอยหลัง ให้มันเข้าทีเลยพี่น้อง ยากหนักอีหลีรถ ต้องทำมาหากินพี่น้องเอ้ยกับเฮ็ดจังซี่บ่ไหวแล้วมึงสิไหล <laughs> ไหลหลังอีกแล้ว <laughs> ต้องมาทางหน้าอีก โอ้ย อื้อ อื้อ <laughs> โอ้เอาซองเอาซอง ยากยากเบิ่งว่าโอ้กว่าสิได้ ยากแล้วพี่น้อง ยากพี่น้องกว่าสิได้เงินบาทเขา ทุกสตางค์ก็โอ้ยากกว่าสิได้เงิน โอ้ยากอีหลี บ่แม่นว่าง่ายเด้อการค้าขายพี่น้องเอ้ย <laughs> ยากยาก ตอนเช้านี่ก็สิเช็ดรถแหน่พี่น้องเช็ดทำความสะอาด กว่าสิเสร็จก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จั่งค่อยสิได้เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใส่แต่ว่า หม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะตุ๋นไว้อยู่เรือนเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันบ่ได้ยากปานใด ตุ๋นร้อนๆแล้วก็ยกมา ยกมาใส่รถแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังมื้อหน้าก็เดี๋ยวสิเอาวิธียกหม้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้มามันก็ยากจั่งซี้แหละ <laughs> ชีวิต ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆพี่น้องสู้ไปนำกันนั่นล่ะอ้าว เสร็จไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวเสร็จก็ สิได้ไปยกหม้อก๋วยเตี๋ยว เอาบรรยากาศ ตอนเช้านี่แหละให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายคลิปก็จักจะเอาคลิปหยังมาลงพี่น้องให้เบิ่งยามเช้าบ่ค่อยมีเวลาปานใด มีแต่เวลาขายก๋วยเตี๋ยวก็ยากถ่ายคลิปข้างนอกบรรยากาศก็ บ่ได้ ถ่ายข้างนอกก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งจักเทื่อ อ๋อ ครับคลิปนี้ก็ชอบก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์แหน่ คลิปนี้ บางครั้งก็อาจสิตัดต่อบ่ค่อยดีปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง คลิปอาจบ่สมบูรณ์ปานใดก็ได้ ก็คนเฒ่าเนาะเฮ็ดเนาะ <laughs> ฝากไว้นำแน่พี่น้อง ก็ผู้เฒ่าก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับนะขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ